สวัสดีค่ะ วันนี้ จะไปเที่ยวตลาดกันค่ะ ตลาดตากแดดด้วยแหละ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะว่าเป็นตลาดอะไรตามไปเลยค่ะ รถติดจังเลยอ่ะ ยังไม่ถึงไหนเลยอ่ะ อยู่ในรถจนเบื่อเลยนะเนี่ย
เอากัน5 บาทนี่
กระเป๋าเนี่ยเหรอ5 บาท ของเก่า5 บาท 10 บาท นี่ ใหม่เอี่ยมอ่องเลย5 บาท <laughs> นี่ก็ใหม่เอี่ยมอ่อง5 บาทเหมือนกันทำไมถึงรู้ว่ามันใหม่ใช่ไหมก็คือจะไม่มีคราบดำแล้วก็ตัวผ้าของหมวกก็คือยังแข็งอยู่ ก็คือมันค้าๆกันไปแหละ5 บาท2 ใบ 10 บาท
โอ้ยตัวเลขไปมาเลือกเยอะแยะบอกมีทั้งขวดแก้วขวดน้ำได้ไง
คนมุงกันเยอะมากเลย5 บาท 10 บาท
5 บาท
กระเป๋า จักรยาน นี่นะคะจะเรียกว่าตลาดเดอะมิลล์รังสิตส่วนใหญ่ก็จะเป็นของมือสอง มีแทบทุกชนิดทุกอย่างเลย มีแต่ของเก่า ตลาดที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของมือสองของมือหนึ่งก็มีมันก็คละๆกันไปมันก็เหมือนแบบว่าตาดีได้ตาร้ายเสียก็ต้องเลือกเลือกเล็งๆเอาอ่ะ ถ้าใครอยากจะมานะคะวันเสาร์อาทิตย์เขาก็เปิดแต่เช้าแต่ว่าช่วงนี้มันฝนตกอะเนาะพ่อค้าแม่ค้าก็เลยจะมานู่นเย็นๆเลยดูว่าฝนตกฝนไม่ตกถ้าแบบเดินจะให้สบายๆก็ต้องไปตอนเย็นๆแหละแดดไม่ร้อนนี่ไปกันกลางวันเนอะโหร้อนตับแลบเลยแล้วก็ช่วงนี้คนขายของก็ยังน้อยอยู่ด้วย
น่ารักนะ
อุ้ยน่ารักจังเลยลูก
หันหน้าแป๊บนึงลูก
หันหน้าโชว์หน่อยสิคะลูก
เซลฟี่แป๊บหนึ่ง
เอาร้อนมัน
เซลฟี่แป๊บหนึ่ง
อุ้ยน่ารักจังเลย
เฉยสิ
นี่ตัวแหลมเนี่ย
ชูก้าครับ
ทูก้าอ๋อทูก้า
น่ารักจังเลยลูกเอ้ย
เอาของอยู่นี่
โอ้อายเหรออายกล้องเหรอลูก
อยู่
อุ้ยนี่ตัวอะไรนิดเดียว
ชูก้าจ้ะชูก้า
มันโตกว่านี้ไหมคะ
เนี่ยไม่ปล่อยผ้านี่นะ
อ๋อ อุ้ยตายทำไมหน้าอย่างกับตุ๊กตาเลยลูก
เชื่อง
สายพันธุ์เดียวกับพวกกระรอกอะนะ
แม่งร้อง
อุ้ยเหรอ
แม่งร้องอี
อุ้ย อุ้ยเชื่องด้วยไม่หนีด้วย ใส่ท่าเลี้ยงใส่จะติดคนเนาะ ว่าไงลูก
แต่ไม่หวานเหมือนหมู
น่ารักมาก
พันนอร์มอนพันวินเทอร์ไวท์
น่ารักจังเลยลูกเอ้ย อุ้ยนอนหลับ สับประงกเลย น่ารักมาก ตัวนิดนึงว่าไงลูก จ้าเอ๋ พ่อค้าแม่ค้าใจดีมากต้องมา น่ารักมากถ้าใครชอบ ที่บ้านมีเสื้ออย่างนี้ตัวหนึ่ง ซื้อมา500 กว่าบาท <laughs> อันนี้มือสองสีเขียว ตัวละ50 บาท ซื้อมาใส่เล่นๆอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยเรื่องมากไม่ต้องติดหรู <laughs>